สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ปะกันเช่นเคยครับทางช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนค่ำตอนแลงแล้วครับ นี่ก็เอามาอยู่ในคอกด้วยกันหมดแล้วครับ ตึงควายน้อย ตึงควายใหญ่ละ ให้มันเกยกันครับ เมื่อตะวานี่ลองเขาแล้วครับ ลองเอามาอยู่แล้ว อยู่ด้วยกันได้อยู่ครับ เมื่อคืนนี่ก็บ่มืดแต่ได้ครับ มีไฟดวงน้อยๆครับ สองฮะ แจ้งสุดคืนครับ กินนมดี แม่ก็น้ำนมดีครับ ควาย อ้วนท้วนดีขนาดครับ เริ่มหัดกินหญ้าละ หัดกินหญ้าสดครับ หลังมากว้างตัวใดนะ หลังกรีดครับ แต่ต้องวัดกันยาวๆครับ ควายนี่ แต่หางยาวครับนี่ หางปลายหางนี่ลงมาถึงนี่เลย อวัยวะครบทุกส่วนครับ เต้านมมีสี่เต้า แข็งแรงดีครับ ตอนนี้เริ่มจะอุ้มแบบแป้ละ หันมันตัวน้อยๆนี่ น่าจะนักประมาณสัก สี่สิบห้าขึ้นครับ สี่สิบห้ากิโลขึ้น หันมันตัวหมูอี้นะ <laughs> ผมนี่ยกเกือบแบบแป้แล้วครับ เริ่มคุ้นเคยกันครับ คุ้นกำแล้ว วันหนึ่งกินนมแม่ประมาณ สี่ห้ารอบครับ แม่มันค่อนข้างจะฮัก แม่มันนี่ป้อนนมอย่างเดียวครับ ถึงวันนี้ เริ่มจะมีผอมอยู่ครับ แต่ก็บ่ผอมนักแต่ใด น่าจะพอทนอยู่ ไปจนถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้งครับ ถ้าได้เกี่ยวข้าวแล้งก็จะปล่อยลงกลางตรง ถ้าได้ปล่อยลงกลางตรงนี่หญ้ามันนักครับ อยู่ตั้งกิน ประมาณเดือนมิถุนา ประมาณสองสามเดือนครับ สามสี่เดือนป่ะเนาะ เฮ้ย สามเดือน ประมาณสามเดือน หลังจากน้องเยียออกมาแล้วก็จะเป็นคิวของแม่มั่งครับ งัวแม่เก้า งัวแม่เก้าก็กำหนดคลอดจะอยู่เดือน มิถุนาครับ จับเกี่ยวข้าวแล้งพอดี ช่วงนี้ก็จะกินเป็น หญ้าเกี่ยวครับ เกี่ยวเอาตะมูข้างห้วยอะ เพราะว่า หญ้าในแปลงนี่หมดแล้วครับ เหลือแต่แปลงหญ้าแพงโกลา ที่ยังรอ หญ้าใหญ่อยู่ครับ ตึงงัวตึงควายครับ สังเกตว่ากองเพียงนี่เริ่มน้อยลง <laughs> เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วครับ กำก็ฮื้อลูก งามอยู่ครับ ต้องรอดูว่า ถ้าฮื้อลูกกับ แม่ที่ตัวสูงตัวใหญ่กว่า ถุงท้องนี่ ลูกจะงามบอกได้นะ แต่โดยรวมแล้วหุ่นของลูกนี่ งามขนาดครับ ขานี่แน่นเปี้ยเลย ตะกร้ามใหญ่ หายห่วง นี่เขี้ยวมีกี่ซี่ น่าจะประมาณสี่ครับ สี่หกแปด สักสามเดือนก็จะขึ้นเป็นหกครับ พอหกเดือนก็จะขึ้นเป็นแปดซี่ แม่ถุงท้องก็จะแยกออกมาอยู่ตีครับ เพราะว่าพวกนี้นี่ <laughs> มันเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ มันก็จะอยู่ด้วยกันได้ แต่บางทีก็มี แม่หนุนนี่ก็จะควิดอยู่ ควิดลูกมัน แต่มันก็แค่สะกิดครับ มาถึงกับ ควิดแบบแผลใหญ่เบ้อวะ ควายนี่ก็เป็นสัตว์สังคมครับ คล้ายๆกับคนเราเหมือนกัน ต้องปล่อยให้เขาได้อยู่ด้วยกันครับ ก่อนที่ผมจะปล่อยให้มาอยู่ด้วยกันนี่ แรกๆก็ฝึกก่อน ฝึกให้มันอยู่ด้วยกันมาวัน ควายตัวใหญ่ๆมันนี่มันจะได้หู้ครับ จะได้หู้ว่ามันมีสมาชิกเข้ามาเพิ่ม พอฝึกมาวันเสร็จ ก็ฝึกให้มันอยู่ด้วยกันเมื่อคืนห้อง เสร็จแล้วก็ปล่อยได้ครับ ปล่อยให้มันอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็มัดแม่เก้าไว้ครับ มัดแม่หนุนไว้ตัวเดียว เพราะแม่หนุนนี่เขามันเลี่ยมที่สุดครับ ถ้าปล่อยนี่มันจะมาค้ำถุงทอง ก็เลยต้องมัดไว้ก่อน แต่เมื่อวันนี้จะออกไปเสาะกินด้วยกันได้ เอาเล็มหญ้าด้วยกันได้หมดครับ แต่มันจะหวง หวงหญ้า หวงที่กิน แม่หนุนนี่ก็จะเป็น แม่อุ้มต้องอยู่ กับ ป่อเก้าเจริญครับ ลูกก็ดิ้นปกติดีครับ น่าจะหันแล้วนะ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ ลูกน่าจะตัวใหญ่ครับนี่ หนึ่งตึกละ ตัวค่อนข้างจะใหญ่ครับ ต้องรอดูกันยาวๆครับ เมื่อวันก็จะมีเรียกค่อนข้างจะหนักครับ หนักถึงหนักที่สุดละช่วงนี้ แหมน้อยถ้าฝนตกลงมานี่มันจะ แห่กันออกมาครับ มืดฟ้ามัวดินปะนะ ฟังเสียงเหมือนเสียงผึ้งเลย รอประมาณเมษานี่ ช่วงนี้มันบ่มีฝนเตือ พอไปทางใดก็ ยังน่าอยู่อยู่ครับ ขอขอบอกลม แต่พอ ฝนตกลงมานี่มันจะคนละเรื่องเลย โครงการคอกควายหลังไม้ก็ยังบ่มานะครับ <laughs> บ่มีเวลาเด้อ รอไปก่อนครับ รอให้มันสัก สักเดือนครับ ค่ำๆแลงๆมันก็ยังมีตอมอยู่นะ เรียกมูนี่ จะมากินคาราบาวอยู่นะ อ๋อต้องเลือกตัวใหญ่ ไปไหนละ ไปไหนละ นี่นี่นี่ แม่นจะนอนละ คูดละคูดละ <laughs> นอนก่อนได้เปรียบครับ แมงมันจะบ่ค่อยคบต้องเวลานอน คาราบาวก็แต่งดังไปแล้วครับ แผลค่อนข้างจะหายจ้าครับ เนื่องจากมันดิ้น ดิ้นนักขนาดมันนะ ดิ้นสุดๆครับ แต่ตอนนี้แผลใกล้จะหายแล้วครับ แผลดีขึ้นนักละ เรียก อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งครอบครัวครับ ก็จะนอนด้วยกันตลอด ส่วนมันก็จะเป็น หนึ่งครอบครัวละ มีแม่ลูกแล้วครับ หมู่นี้นี่มัน บ่ค่อยแยกจากกัน ไปไหนมันจะไปด้วยกันตลอดครับ พอเดี๋ยวสองตัวนี่ ไอ้คาราบาวเป็นหนุ่มขึ้นมานี่มันจะ มันจะเริ่มจนกันละ ช่วงนี้มันยังน้อยกันอยู่ มันยังบ่ออกศึกกันเถอะ มันทำศึกกันเถอะ ผมสักปีสองปีนี่น่าจะ ปะทะกันแน่นอน อาจจะต้อง แยกตัวใดตัวหนึ่งออกครับ เดี๋ยวรอดูตอนมันใหญ่เต็มที่ครับ ตัวมันจะใหญ่มากนะ อันนี้ก็เอาบรรยากาศตอนค่ำตอนแลงครับ หมอกควันไฟครับ มาหัวมันมาจากไหน ปิดหมดท้องฟ้าบ่หันนี่สักอย่าง หายใจก็ลำบากหน่อยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัว ลาไปปีต้องน้องไว้เพียงแต่อีกก่อนนะครับ ไว้มาปะกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ กินมันล่ำครับ แม่ไม่ให้กินละ แม่ก็จะพักผ่อนแล้วครับ ควายนี่จะให้นมลูกแบบ ลำบากกว่าคนหน่อย เพราะว่า หนึ่งก็คือต้องเกี่ยวเอื้องตัวเอง สองต้องป้อนนมลูกครับ เหนื่อยกว่าคนนะครับ ตึงวัวตึงควายเนี่ย ก็ลาไปกับน้องเยียนี่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ ไว้ปะกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ